น้องมื้อนี้อาอ้อยมาดู อ่าฟาร์มปูนะคะ บัดนี้เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่ๆอาอ้อยก็เลยมาดูแบบไว้ค่ะพี่น้องเพราะว่า อาอ้อยก็มีโครงการที่อยากจะเฮ็ดฟาร์มปู เพราะว่า เจ้าของเขาเป็นน้องฮักรู้จักกับอาอ้อยนะคะพี่น้อง อันนี้เพิ่นมาเฮ็ดใหม่ก็เลยได้มาเบิ่ง เบิ่งแบบเพิ่น เนี่ย นำฝั่งหัวนี่เพิ่นสิเอา กระเบื้องเนี่ย แล้วก็เอาฟางนี่มาใส่เพื่อที่เวลาปูมันไต่ขึ้นมาถ้าเป็นช่วงฤดูฝนนะพี่น้องเอ้ยปูมันสิเข้าไปลี้อยู่นำใต้แผ่นกระเบื้องนี่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเอาฟางมาโพะไว้ข้างเทิงนี่มันสิได้เย็นค่ะเวลาปู บ่แม่นช่วงฤดูฝนจังคือช่วงสินะถ้ามีแดดนี่ปูมันสิไต่ขึ้นไปพักลี้ตรงนั้นค่ะ นี่ลี้อยู่อันน่ะ อันอิหยังก็ กระเบื้องแผ่นกระเบื้อง นี่ค่ะ อันนี้เพิ่นขุดขุดนี่ประมาณ สาม ถ้าบ่บ่ลึกหลายค่ะพี่น้อง เนี่ยเพิ่นเฮ็ด บ่บ่ลึก นี่ค่ะ แล้วเพิ่นก็มี สปริงเกอร์ปล่อยน้ำนะคะ เนี่ยเพิ่นเฮ็ดโครงการเพิ่นนะคะ น้องฮักอาอ้อยค่ะรู้จักกันมายี่สิบปีแล้ว เราก็ส่วนอาอ้อยอยู่ยามใดเอื้อยเจ้าสิเฮ็ดว่าซั่น ก็เลยได้ไปได้ที่แม่อยู่บ้านนอกนี่ล่ะ ปลูกต้นกล้วยนำแล้วก็สิแบ่งเฮ็ดอ่าฟาร์มปูให้ลูกให้หลานเบิ่งค่ะพอมีรายได้นะคะพี่น้อง เนี่ย อันนี้เขาเจ้าก็มาเบิ่งโครงการนะคะ เนี่ย เนี่ย ขุดบ่ลึกค่ะพี่น้อง บางคนเขาก็ขุดประมาณเมตรหนึ่ง เมตรหนึ่งเขาก็เอาครึ่งหนึ่งก็ได้เอาครึ่งเมตรโอ้ ครึ่งเมตรก็ได้คือปูนี่มันจะบ่อยู่น้ำลึก ปูก็อยู่น้ำลึกอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าเวลาเฮาสิเก็บนี่มันสิเก็บน้ำเพราะว่าน้ำมันน้ำมันไหล เฮาก็ต้องขุดประมาณครึ่งเมตร บางคนเขาก็ขุดเมตรหนึ่งจังพวกบ่อกว้างๆสินะเขาเฮ็ดเป็นตรงรองตรงรองของเฮาอาอ้อยคิดของอาอ้อยว่าสิเฮ็ดจักสาม สามสิบ จักสามสิบเมตรเวลา ช่วงฤดูเก็บปูน้ำมันสิบ่หลายมันสิเก็บปูยากค่ะพี่น้อง นะคะ ในโครงการเนี่ยนะก็เจ้าเฮ็ดเป็นร่อง เฮ็ดเป็นร่องนี่บ่ลึกอันนี้เพิ่นเฮ็ดประมาณห้าสิบเซน ถ้าเฮ็ดเมตรหนึ่งก็ได้ก็แล้วแต่ผู้ใดมีพื้นที่หลายนี่เพิ่นก็จะกันไว้นี่ อาอ้อยชอบมากเลยโครงการนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถแชร์ความรู้ให้คนที่เขาเฮ็ดนี่ เราหลังจากนั้นเพิ่นจะเฮ็ดบ่ค่ะพี่น้องเนี่ยนะ แผ่นกระเบื้องก็เจ้าสิเฮ็ดสไลด์สั้นๆไว้นำร่องน้ำ เพื่อที่ให้ปูไปพักค่ะแล้วเพิ่นก็เฮ็ดสปริงเกอร์เพื่อให้น้ำ เปิดน้ำทุกแรงเปิดน้ำใส่ให้ดินมันซุ่มๆแล้วเสื้อฟางนะไปไปไว้ลีไว้น้ำขังๆนั่นคือ ปูมันจะได้ไปซ่อนอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อาอ้อยชอบโครงการนี้มากเลย นี่ค่ะ
เราไปหาตาม
แผ่นแผ่นกระเบื้องแบบนี้ ถ้ามีสังกะสีกับสังกะสีก็ได้แต่แผ่นกระเบื้องนี่ มันก็สิเย็นนี่สินะ
ตัวนี้ข้างนี้เป็นเศร้าครับซุปบอล
นี่ค่ะ
เปิดไหม หลายก็พัน
เพิ่นเอาผักตบมาไว้แล้วค่ะปูนี่เลี้ยงบ่ยากเลยพี่น้องหากินได้ง่ายๆมีบักฮุ่งสุกก็โยนลงมีบัก มีข้าวปุ้นก็โยนลงมีข้าว ข้าวเหนียวเฮาเหลือกินจังซี่แหม เฮาบ่ต้องเอาไปให้ไก่หรอกค่ะพี่น้อง เฮาเอามาโยนลงน้ำเนี่ย
หนาหนาคนมันก็จะลงมาก
น้องเพิ่น
หนามันก็จะ
อันน้องนี่มันจะลึกจักหน่อยเพิ่นบ่ปล่อย มันสิจับปูยากค่ะพี่น้องถ้ามันไต่ขึ้นมามันก็สิหนีไปทั่วทีปทั่วแดนนะคะ นี่ค่ะ
ได้ครับรับซื้อแห้งอยากได้ครับ แห้งอยากได้ครับเครื่อง หัวข้อ
นี่ค่ะโครงการเพิ่นนะคะ เพิ่นมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปูค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สวยมาก เอ่อเจ้าหน้าที่ก็จะว่าลงบ่อดินดีที่สุดค่ะพี่น้อง บัดนี้ถ้าเฮาเฮ็ดนี่โครงการเฮาถ้ามันมัน แบบลูกค้าหลายจังซี่นะเฮาก็เฮ็ด บ่อปูนไว้เพื่อที่จะเอาปูไปพักนะคะ อันนี้ เนี่ย เบิ่งดู ผักตบพี่น้องเอ้ย เพิ่นเห็นบ่เพิ่นเฮ็ดลีสั้นๆไว้ อ๋อเอากระดาษมาให้น้องบ่เนาะบัดนี้ ลืมเอาอัน ลืมเอาน้องเขาบอกให้เอาใบนั้นมาฝากลืม นี่พี่น้องมึงเด้อ โอ้เป็นตาสะอ่อนพี่น้องเป็นตาอ่อน เป็นตาสะอ่อนนะคะ อาอ้อยก็สะอ่อนสะอ่อนตอนนั้นอาอ้อยก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งแต่ว่าตอนนั้นอาอ้อยมาถ่ายตอนฝน ช่วงฤดูฝนตกลิ่นๆจังซี่นะ นี่ครับพี่น้องมึงเด้อ นี่บ่อนี่ เพิ่นว่างานหนึ่งพอดีงามเลยว่าซั่นน้องเขาว่า นี่พี่น้อง น้องอันนี้จะเป็นบ่อปูนนะคะอันนี้เป็นบ่อปูนเมื่อนี้อาอ้อยได้เข้ามาหาน้องฮักอีกเทื่อหนึ่งก็เลยถ่ายให้ผู้ใดสนใจอยาก ผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงปู นะ บ้านสวนปูนาอุดร จำหน่ายพ่อ แม่พันธุ์ปูนานะคะ น้องนิดคนสวยนะคะ เจ้าของ นี่ครับพี่นะ นี่อันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นบ่อปูนนะคะพี่น้อง อันนี้บ่อปูนอ่ะอ้อยทายบ่อดินให้เบิ่งแล้วนะคะ นะ นะคะ อันนี้ คนเขาจะมาศึกษานะคะ เพื่อที่จะเฮ็ดฟาร์มปูนะ อาอ้อยนี่ อาอ้อยนี่สนใจมาแต่ตอนที่มาเบิ่งกับน้องเขาแต่ตอนที่อาอ้อยเฮ็ด YouTube ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะคะแต่ตอนอาอ้อยมานี่หลายเด้อค่ะผู้ใดสนใจกลับไปเบิ่ง อ่า อาอ้อย อันนี้คือรอบสองนะคะ นี่พี่น้อง นี่บ่อปูนปูนเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ครับพี่น้อง เห็นนะ แต่ว่าช่วงนี้ บ่แม่นยามฝน